สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan สำหรับคลิปของเราในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครอายาเสะโมโมะหรือนางเอกของเรื่องสาวจอมแก่นที่โตมากับยายผู้เป็นหมอผีและถูกเพื่อนในวัยเด็กล้อเลียนมองว่าเธอเป็นพวกแปลกประหลาดที่เชื่อเรื่องผีซึ่งก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนี้ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยเกี่ยวกับ Dandadan นะครับถ้าใครยังไม่อยากโดนสปอยก็ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้ข้อมูลเบื้องต้นของโมโมะโมโมะเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายนะครับแล้วก็มีทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟในร้าน maid cafe โมโมะไม่มีพ่อแม่นะครับเธอถูกเลี้ยงดูมาโดยคุณยายที่มีชื่อว่าอายาเสะเซโกะซึ่งคุณยายของโมโมะทำงานเป็นหมอผีเลยทำให้โมโมะเป็นเด็กที่เชื่อในเรื่องผีเรื่องพลังจิตนะครับเพราะยายของเธอมีพลังจิตแล้วก็สามารถมองเห็นผีอะไรแบบนี้ได้แม้โมโมะจะไม่เคยเห็นผีมาก่อนเลยก็ตามโมโมะเป็นเด็กสาวที่มีนิสัยกล้าหาญมั่นใจในตัวเองแล้วก็ดุดันนะครับและโมโมะจะมีนิสัยอารมณ์เสียโกรธอยู่ตลอดเวลาคือน่าจะดูแบบวิงเวียงเธอมักจะขี้โวยวายพูดจาแบบรุนแรงแต่ว่าก็มีลักษณะนิสัยที่แบบตลกขบขันเล่นมุกทำตัวแบบบ้องบ้องอะไรประมาณนี้และในขณะเดียวกันโมโมะก็เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นมิตรมากๆซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเพิกเฉยต่อการกระทำผิดที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าหรือหันหลังให้กับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากโมโมะชื่นชอบนักแสดงหนุ่มยุค 80 คนหนึ่งนะครับซึ่งโมโมะชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับเพียงแค่แบบได้ยินบทพูดของทาคาคุระเคนหรือว่าชื่อของทาคาคุระเคนเนี่ยมันก็ทำให้โมโมะถึงกับจิตใจเหลวเป๋วรู้สึกเขินอายทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวซึ่งเธอชื่นชอบถึงขนาดที่เธอเนี่ยได้คบกับแฟนเก่าของเธอตอนมัธยมปลายนะครับซึ่งเพียงเพราะว่าผู้ชายคนนั้นมีหน้าตาแล้วก็รูปทรงคล้ายคลึงกับทาคาคุระเคนโดยที่เธอเนี่ยไม่ได้ชอบนิสัยหรือว่าอย่างอื่นของผู้ชายคนนั้นเลยชอบแค่ว่าหน้าตาเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันกับทาคาคุระเคนก็เลยยอมคบเป็นแฟนด้วยประวัติในวัยเด็กของโมโมะก็คือโมโมะเติบโตแล้วก็อาศัยอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งในตอนนั้นเธอก็มีเพื่อนบ้านที่มีชื่อว่าจิจิเป็นเพื่อนในวัยเด็กที่ค่อนข้างสนิทกันนะครับแล้วโมโมะเนี่ยก็เริ่มแอบชอบจิจิด้วยซึ่งเวลาที่โมโมะอยู่ข้างนอกบ้านคุณยายโมโมะมักจะบังคับให้โมโมะเนี่ยทำพิธีกรรมแปลกๆประจำวันเพื่อเป็นการนำโชคให้กับตัวเธอซึ่งพิธีกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือโมโมะเหมือนแบบต้องเดินผ่านประตูหน้าบ้านแล้วก็ชูนิ้วแบบแปลกๆตรงหน้าผากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอเพื่อนในวัยเด็กของเธอเห็นเนี่ยมันก็ทำให้เธอถูกแบบพวกผู้ชายรอบๆตัวรังแกแล้วก็ล้อเลียนซึ่งรวมถึงจีจิคนที่เธอแอบชอบด้วยนะครับก็มาล้อเลียนเธอหลังจากที่เธอถูกรังแกถูกล้อเลียนเป็นประจำเนี่ยโมโมะก็โทษยายของเธอนะครับว่ายายของเธอเนี่ยให้เธอทำอะไรแปลกๆแบบนี้ทำไมทำให้เธอกลายเป็นคนที่ดูแปลกประหลาดในหมู่เพื่อนๆหรือว่าแม้แต่คนที่เธอชอบมันก็เลยทำให้โมโมะเกลียดยายของตัวเองแล้วก็พยายามไม่คุยกับยายของเธอนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเธอก็ตระหนักได้นะครับว่าสิ่งที่เธอไม่ชอบเกี่ยวกับการถูกเพื่อนของเธอรังแกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผู้ชายพวกนั้นมาลุมรังแกหรือว่าล้อเลียนเธอแต่สิ่งที่เธอไม่ชอบเนี่ยก็คือพวกนั้นกำลังล้อเลียนยายของเธอ ซึ่งพอโมโมะคิดได้แบบนี้มันก็ทำให้โมโมะก็เลิกเกลียดยายของตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มเข้าใจยายของเธอมากขึ้นรวมถึงงานที่ยายของเธอทำด้วยก็คือเป็นร่างทรงโมโมะก็เลยเริ่มเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณต่างๆแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่เคยเห็นกับตัวเองก็ตามแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายายของเธอเป็นร่างทรงจริงๆหรือเปล่าในช่วงมัธยมต้นโมโมะก็ได้อกหักจากแฟนหนุ่มคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับทาคาคุระเคนซึ่งแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นชายแท้นะครับผมนอกจากจะไม่ช่วยอะไรโมโมะแล้วยังแบบขอยืมเงินขอแบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้อย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยอยากจะมีเซ็กกับฉันฉันก็มีให้เธอได้นะแต่เธอเนี่ยจ่ายค่าโรงแรมเองนะเว้ยก็เลยทำให้ทั้งคู่เลิกกันนั่นเองแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายที่ไม่ดีแต่ว่านี่ก็คือแฟนคนแรกของโมโมะมันก็ทำให้โมโมะเนี่ยถึงกับร้องห่มร้องไห้ซมเลยไประบายกับเพื่อน2คนนะครับซึ่งโมโมะจะมีเพื่อนสนิทประจำตัว2คนโมโมะเนี่ยก็ได้ระบายนะครับว่าสาเหตุที่เธอเลือกคบกับไอ้ผู้ชายเฮงซวยนั่นเป็นเพราะว่ามันหน้าคล้ายกับทาคาคุระเคนเธอได้บอกสเปคของเธอว่าเธอเนี่ยชอบผู้ชายล่ำบึกแบบทาคาคุระเคนเป็นที่สุดเพื่อนของเธอก็ได้บอกโมโมะว่าผู้ชายแบบนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันหมดยุคไปแล้วในระหว่างที่โมโมะอกหักแล้วก็เดินหงอยๆอยู่นะครับโมโมะเนี่ยก็ได้เดินผ่านห้องนักเรียนห้องหนึ่งแล้วก็ได้เห็นเด็กเนิร์ดแว่นคนหนึ่งที่กำลังถูกเพื่อนรังแกโมโมะก็เลยได้เข้าไปช่วยเด็กคนนั้นนะครับแต่ว่าก็เข้าไปช่วยแบบไม่คิดอะไรเพราะแค่ว่าสงสารนะครับที่เห็นว่าเด็กคนนี้โดนรังแกแต่เด็กคนนี้ก็ได้เดินตามโมโมะมาแล้วก็ได้บอกโมโมะว่าโมโมะเนี่ยชอบเหมือนกันใช่ไหมโมโมะก็ถามว่าฉันไม่ได้ชอบฉันก็แค่แบบเข้าไปช่วยเฉยๆซึ่งเด็กคนนั้นก็เลยได้บอกว่าไม่ใช่ฉันหมายถึงชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติมนุษย์ต่างดาว UAP เหมือนกันใช่ไหมซึ่งโมโมะก็เลยได้บอกแบบหนุ่มลึกลับคุงคนนี้นะครับว่าเธอไม่ได้สนใจเรื่องราวเนิร์ดเนิร์ดแปลกประหลาดแบบนี้หรอกเธอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วเธอก็ได้มีการขิงไปนะครับว่ายายของเธอเนี่ยมีพลังจิตนะเว้ยโมโมะได้บอกลึกลับคุงว่าผีน่ะมีจริงแต่ลึกลับคุงของเราเนี่ยก็ได้บอกว่าผีมันไม่มีจริงหรอกวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่เป็นคำตอบทุกอย่างมนุษย์ต่างดาวมีจริงซึ่งทั้งคู่ก็เลยเกิดการถกเถียงกันจนถึงขั้นมีการท้าพนันกันนะครับซึ่งลึกลับคุงเนี่ยก็ต้องไปล่าท้าผีส่วนอายาเสะโมโมะก็ต้องไปตึกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อว่าตึกแห่งนี้จะมีมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวออกมาจับตัวผู้คนอยู่เสมอโดยพนันกันว่าถ้าเกิดผีมีจริงลึกลับคุงเนี่ยต้องมาเป็นเบ้ให้กับอายาเสะโมโมะแต่ว่าถ้าเกิดมนุษย์ต่างดาวมีจริงโมโมะต้องมาเป็นเบ้ให้กับลึกลับคุงซึ่งระหว่างที่โมโมะกำลังเดินเข้าไปในตึกนะครับโมโมะเนี่ยก็รู้สึกว่าตึกนี้มันมีความสยดสยองบรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวเลยเพราะว่าพวกเขามากันในตอนกลางคืนด้วยซึ่งลึกลับคุงหรือว่าโอคารุนเนี่ยก็ได้มีการถามโมโมะนะครับว่าทำไมโมโมะถึงเชื่อเรื่องผีล่ะทั้งที่โมโมะเองก็ไม่เคยเห็นผี โมโมะก็เลยได้มีการเล่าชีวิตในวัยเด็กของเธอนะครับว่าเธอเนี่ยเติบโตมากับยายแล้วยายของเธอก็เป็นคนทรงร่าง ซึ่งโมโมะก็ได้เล่าประวัติของเธอเหมือนกับที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดให้กับโอคารุนฟังนะครับว่าเหตุใดเธอถึงเชื่อเรื่องผีแล้วก็พลังจิตนั่นแหละครับระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังท้าพิสูจน์กันว่าใครเป็นฝ่ายถูกกันแน่ในตอนนั้นฝั่งโอคารุนเองเนี่ยก็มีผีโผล่มาแล้วนะครับก็คือผีคุณยายสปีดส่วนฝั่งโมโมะเองก็ได้เจอมนุษย์ต่างดาวนะครับซึ่งมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้มีชื่อว่าชาวเซอร์โบชาวเซอร์โบได้จับตัวโมโมะมาทดลองนะครับได้ทำการฉีกเสื้อผ้าโมโมะออกแล้วก็จับตัวโมโมะขึงเอาไว้สิ่งที่พวกชาวเซอร์โบต้องการเนี่ยก็คือมนุษย์ผู้หญิงเพราะว่าเผ่าพันธุ์ของชาวเซอร์โบมีแต่เพศชายเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจึงอยากจะขยายเผ่าพันธุ์โดยใช้เทคโนโลยีการโคลนนิ่งซึ่งแม้ว่าพวกชาวเซอร์โบจะพยายามขยายเผ่าพันธุ์โดยใช้เทคโนโลยีการโคลนนิ่งแต่อย่างไรก็ตามการวิวัฒนาการทางพันธุกรรมเนี่ยครับก็ไม่เกิดขึ้นในแต่ละบุคคลหรือพูดง่ายๆก็คือชาวเซอร์โบมันมีแต่ผู้ชายมันสร้างมนุษย์โดยการโคลนนิ่งคนมาใหม่เรื่อยๆมันไม่เหมือนมนุษย์ที่ผู้ชายกับผู้หญิงมาปฏิสนธิกันคลอดลูกออกมามนุษย์เลยเป็นมนุษย์มีความรู้สึกมากกว่าแต่ชาวเซอร์โบมันไม่มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งแบบนั้นเพราะว่ามันเกิดจากการโคลนนิ่งดังนั้นชาวเซอร์โบเนี่ยมันจึงอยากได้กล้วยของมนุษย์ผู้หญิงซึ่งกล้วยของมนุษย์ผู้หญิงก็คือเป็นรังไข่ของมนุษย์ผู้หญิงโดยมันบอกว่ามันจะทำการผสมพันธุ์กับมนุษย์ผู้หญิงก็คืออายาเสะโมโมะเนี่ยแหละหลังจากผสมพันธุ์หรือมีเซ็กกันเสร็จเนี่ยมันก็จะทำการเอาอวัยวะเพศหญิงของโมโมะออกมาแล้วก็ไปทำการวิจัยการผสมพันธุ์ต่อซึ่งโมโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมได้โวยวายเลยนะครับผมบอกว่าเธอเนี่ยอุตส่าห์เก็บซิงของเธอพรหมจรรย์เนี่ยไว้ให้ทาคาคุระเคนเพียงคนเดียวเท่านั้นเธอจะไม่ยอมเสียพรหมจรรย์ของเธอให้กับไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวแปลกประหลาดพวกนี้แน่นอนแต่ทว่าพวกมนุษย์ต่างดาวมันก็มีเหมือนเป็นคลื่นพลังจิตบางอย่างที่ได้ส่งสัญญาณเข้าไปยังสมองของโมโมะและได้บอกว่าคลื่นพลังนี้มันจะทำให้โมโมะเนี่ยเหมือนปลดปล่อยกระตุ้นอารมณ์ฮอร์โมนให้โมโมะรู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาการมีเพศสัมพันธ์กับชาวเซอร์โบจะได้ประสบความสำเร็จซึ่งหลังจากที่โมโมะถูกพวกชาวเซอร์โบเนี่ยปล่อย psychokinetic ใส่โมโมะก็เริ่มเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับแต่เธอเนี่ยก็พยายามจะฝืนตัวเองชาวเซอร์โบเลยบอกว่าโมโมะเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งสุดๆไปเลยแต่ถึงอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ถูกมัดตัวไว้อยู่นะครับไม่สามารถขัดขืนได้ชาวเซอร์โบก็เลยได้ควักพิกาจูของตัวเองออกมาแล้วก็เตรียมการมีเพศสัมพันธ์แต่ทว่าในตอนนั้นก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามายังเบอร์โมโมะและทันใดนั้นเองผีคุณยายสปีดก็ได้โผล่ออกมาจากโทรศัพท์นะครับซึ่งผีคุณยายสปีดอันนี้ก็คือโอคารุนที่ถูกคุณยายสปีดสิงอยู่โอคารุนเนี่ยก็ได้เข้ามาปั่นป่วนพวกชาวเซอร์โบมาต่อสู้อะไรกันโมโมะก็ได้ร้องขอให้โอคารุนช่วยนะครับแต่ทว่าทางโอคารุนเนี่ยก็ร้องขอให้โมโมะช่วยเขาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ผีคุณยายสปีดที่สิงโอคารุนเนี่ยก็ได้บอกไอชาวเซอร์โบนะครับว่ามาให้ข้าดูดไอจ้อนของพวกแกซะดีๆชาวเซอร์โบเนี่ยเลยบอกว่ามนุษย์เพศชายงั้นเหรอแกไม่มีสิทธิ์มายังที่แห่งนี้แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างโอคารุนที่อยู่ในร่างคุณยายสปีดกับชาวเซอร์โบ ซึ่งโอคารุนในร่างคุณยายสปีดก็ถูกชาวเซอร์โบโจมตีจนหมดสภาพไปแล้วชาวเซอร์โบเนี่ยมันก็หันมาสนใจโมโมะต่อนะครับบอกว่าเอาละพวกเราเนี่ยมาเริ่มมีเพศสัมพันธ์กันเถอะก่อนที่ชาวเซอร์โบมันจะมีเพศสัมพันธ์กับโมโมะในตอนนั้นโมโมะก็ได้นึกถึงเรื่องราวของยายของเธอว่ายายของเธอเนี่ยบอกมาตลอดนะครับว่าการที่เธอทำท่าทางแปลกๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาที่หัวแล้วก็เดินออกจากบ้านเนี่ยมันเป็นการฝึกพลังจิตของโมโมะโมโมะก็ได้นึกถึงเรื่องนั้นนะครับว่ายายเคยบอกว่าต้องรวบรวมพลังจิตไว้ตรงท้องและให้ดึงพลังจิตออกมาเหนือศีรษะซึ่งเมื่อโมโมะคิดแบบนั้นตอนนี้จู่ๆร่างกายของโมโมะก็มีออร่าออกมาและชาวเซอร์โบเนี่ยก็ถูกโมโมะโจมตีจนกระเด็นไปตอนนี้โมโมะสามารถใช้พลังจิตได้ซึ่งชาวเซอร์โบเนี่ยก็สัมผัสได้เลยว่าพลังจิตของโมโมะแข็งแกร่งมากแล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าสาเหตุที่โมโมะสามารถเปิดใช้พลังจิตได้อาจเป็นเพราะพวกชาวเซอร์โบเนี่ยมันไปเหมือนกระตุ้นคลื่นสัญญาณบางอย่างที่ปล่อยไปในตัวโมโมะเมื่อกี้นะครับบวกกับโมโมะเป็นคนมี sense อยู่แล้วก็เลยทำให้จักระของโมโมะได้ถูกเปิดออกและสามารถใช้พลังจิตได้หลังจากที่โมโมะเปิดใช้พลังจิตแล้วโมโมะก็ได้จัดการพวกชาวเซอร์โบจนสามารถหนีออกมาจากยาน UFO ของพวกเซอร์โบได้แต่ทว่าเมื่อเซอร์โบไปแล้วตอนนี้คุณยายสปีดก็ได้โผล่มาจากร่างโอคารุนนะครับผมแล้วก็พยายามจะทำร้ายโมโมะแต่โมโมะก็สามารถใช้พลังจิตของเธอเนี่ยแยกยายสปีดออกมาจากร่างโอคารุนได้ซึ่งคุณยายสปีดที่ถูกดึงออกมาจากร่างโอคารุนเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าตรงเนี้ยมันห่างไกลจากเขตแดนของเธอเธอเลยมีพลังไม่เพียงพอแต่โอคารุนก็ยังถูกเธอสาปไว้อยู่แต่หากว่าโมโมะอยากจะช่วยโอคารุนในการแก้ไขคำสาปเนี่ยก็มาหาเธอที่อุโมงค์ที่เดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เธอได้ทำการขโมยกล้วยของโอคารุนไปคุณยายสปีดได้ท้าโมโมะกับโอคารุนให้มาวิ่งแข่งนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งแข่งชนะจะคืนกล้วยให้แล้วก็จะเลิกสาปโอคารุนซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็เลยทำให้โมโมะกับโอคารุนเนี่ยต้องตัวติดกันตลอดเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้โอคารุนไม่สามารถควบคุมคำสาปในตัวเองได้ถ้าหากว่าไม่ได้โมโมะใช้พลังจิตคอยกดพลังคำสาปในตัวโอคารุนพลังคำสาปมันก็จะพรั่งพรูนขึ้นมาแล้วก็อาละวาดซึ่งถึงแม้โอคารุนเนี่ยพยายามจะบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนผิดเองในเรื่องนี้ที่พาโมโมะมาแล้วก็มาท้าพิสูจน์อะไรไร้สาระกันแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาทางแก้คำสาปนี้เองแต่โมโมะก็บอกว่าเธอเนี่ยก็มีส่วนผิดเหมือนกันนายน่ะไม่ต้องคิดมากหรอกพวกเราเนี่ยมาแก้ไขด้วยกันเถอะและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็สนิทสนมกันโมโมะก็ได้พาโอคารุนไปอยู่ที่บ้านนะครับไปปรึกษายายของเธอว่าจะแก้ไขคำสาปในตัวโอคารุนยังไงดีโมโมะก็ได้พาโอคารุนไปอยู่ที่บ้านนะครับไปหายายของโมโมะเพราะยายโมโมะค่อนข้างจะชำนาญเรื่องนี้ไปปรึกษายายว่าจะแก้ไขคำสาปนี้ยังไงจะสู้กับคุณยายสปีดยังไงดี ซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้โมโมะกับโอคารุนมีความสนิทกันมากขึ้น โดยชื่อโอคารุนของทาคาคุระเคนเนี่ยก็เป็นชื่อที่โมโมะตั้งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าชื่อจริงของโอคารุนคือทาคาคุระเคน โมโมะไม่สามารถได้ยินคำนี้ได้ พอได้ยินเนี่ยก็จะเกิดอาการใจเต้นเขินทำอะไรไม่ถูก โมโมะก็เลยไม่สามารถเรียกโอคารุนว่าทาคาคุระเคนได้ เลยเรียกเป็นโอคารุนแทน แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนแบบเกินคำว่าเพื่อนไปอยู่เหมือนกันนะครับ คือทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างชอบกัน แต่ว่าไม่มีใครกล้าพูดก่อน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เลยไม่ชัดเจนนะครับ บางทีก็ดูเหมือนโรแมนติก บางทีก็ดูเหมือนงอนๆกัน นั่นแหละครับโมโมะก็ช่วยโอคารุนจัดการคุณยายสปีดนะครับ จนโอคารุนเนี่ยได้ไอจอนกลับคืนมา แต่ถึงแม้ว่าไอจอนของโอคารุนจะกลับมาแล้ว แต่ไข่โอคารุนก็ยังหายไปอยู่นะครับ ก็เลยทำให้โอคารุนกับโมโมะเนี่ยก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะครับผมช่วยกันตามหาไข่ของโอคารุนหรือที่เรียกกันว่าบอลทองคำที่หายไปนั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็จุดเริ่มต้นของอายาเสะโมโมะต่อมาเราก็มาดูพลังความสามารถของโมโมะกันดีกว่านะครับผมพลังความสามารถของโมโมะก็อย่างที่บอกนะครับโมโมะสามารถใช้พลังจิตได้ ซึ่งเป็นพลังจิตที่เพิ่งเปิดใช้ได้ในตอนที่ถูกไอ้พวกชาวเซอร์โบเนี่ยมากระตุ้น โดยการใช้พลังจิตจากที่ยายโมโมะได้มีการบอกก็คือให้ดึงพลังจิตขึ้นมาที่หัวแล้วก็ปลดปล่อยมันออกมา ซึ่งผมว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่จักระของโมโมะเนี่ยมันถูกเปิดออก นั่นเป็นเพราะว่าโมโมะฝึกการเปิดใช้พลังจิตมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็คือที่ยายโมโมะให้โมโมะทำมาตั้งแต่เด็กไอ้ทำท่าชูนิ้วชี้ขึ้นมาตรงหน้าผากแล้วก็เดินออกจากบ้าน ที่โดนเพื่อนล้อโดนอะไรแบบนี้ครับก็คือเป็นการช่วยให้โมโมะเนี่ยสามารถเปิดจักระเพื่อที่จะใช้พลังจิตให้ได้นั่นเอง ซึ่งพลังจิตของโมโมะก็มีความสามารถในการเป็นมือที่มองไม่เห็นนะครับให้โมโมะสามารถใช้หยิบจับใช้โจมตี หรือแม้แต่ใช้จับดวงวิญญาณภายในของคู่ต่อสู้ก็ได้เช่นกัน และจากที่พวกชาวเซอร์โบบอกก็คือโมโมะเป็นคนที่มีพลังวิญญาณแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ยังสามารถตรวจจับออร่าภายในของมนุษย์คนอื่นๆได้ด้วย และในภายหลังโมโมะก็มีท่าไม้ตายของเธอด้วยนะครับ ซึ่งมีชื่อท่าว่าโมเอะโมเอะบีมก็คือเป็นท่าของเมดคาเฟ่นั่นแหละครับโมโมะเนี่ยจะทำให้พลังจิตของเธอเป็นเหมือนแบบรูปหัวใจนะครับผมแล้วก็พูดถึงว่าโมเอะโมเอะบีมแล้วมันก็จะปล่อยเป็นแบบพลังจิตที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆ ออกไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลโปรไฟล์ตัวละครอายาเสะโมโมะก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Dandadan อีกก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันมาได้นะครับผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูคอนเทนต์แนวไหนนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ